เรียบง่ายตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะพิธีกรรมที่ออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องที่ไปวัดที่โน่นไปวัดที่นี่ ส่วนมากก็ได้จุดธูปจุดเทียน ได้ถวาย สิ่งของแล้วก็ได้กรวดน้ำ แต่ที่นี่ไม่ให้ทำให้กรวดน้ำใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลคือเราได้ทำแล้วแล้วก็อุทิศให้ถึงพระวังกพรมถึงอเวจีมหานรกคือน้ำใจ ถ้าน้ำเป็นขวดเป็นอะไรนี่ ไม่ถึง แล้วก็อีกประการหนึ่งก็เสีย หนึ่งเสียปัจจัยน้ำขวดหนึ่งก็หลายบาทถ้าร้อยขวด ถ้าได้ตรวจแล้วคนเราก็ไม่ตรวจนิดหน่อยนะเอาหมดขวดเอาหมดขวดนั่น ดอกไม้พวงมาลัยนี่ก็ราคาแพง ก็ได้เสียจตุปัจจัยจุดธูปเทียนเสียจตุปัจจัยเสียอากาศบริสุทธิ์ทำให้คนเกิดเป็นโรคปอดบวม นะจึงไม่ให้ทำให้ทำแบบคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนให้ทำบุญเข้าวัดทำบุญทำทาน โดยเฉพาะทำทานสำหรับร่างกายทำบุญสำหรับจิตใจเข้าใจไหม ในตัวของเรามีกายกับมีใจกายเนี่ยว่ารูปธรรมที่เราปกปิดเอาไว้ร่างกายของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ของเจ็บของตายปิดไว้ยังไงก็ไม่อยู่หรอก วัคซีนฉีดเท่าไหร่ก็ไม่ถึง มันไม่ถึงใจหรอก โควิดกี่สายพันธุ์ก็ไม่เข้าถึงใจ ใจปืนยิงก็ไม่ถูก ดาบก็ฟันใจไม่ถูก ตัวของเราคือใจ ก้อนธาตุก้อนของคุณพ่อคุณแม่ ของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ของเจ็บของตายฟังเสียงคำพูดดูสิ หรือไม่ได้ยิน พูดทุกวันทุกวันไม่ได้ยินเหรอพูดอย่างหนึ่งทำไปอย่างหนึ่งอ่า พูดว่าไม่เที่ยงก็กำทำใจให้มันเที่ยงสิ ว่าทั้งคนตายมันเที่ยงทำใจให้ละให้ถอนให้ปล่อยให้วางอย่าไปยึดถือ จะปิดเท่าไหร่ก็ยังตายอยู่ใช่ไหม ฉีดวัคซีนกี่ล้าน กี่เข็มแล้วก็ยังมีป่วยมีตายอยู่ แต่วัคซีนของพุทธเจ้า นะ เมื่อวานนี้ก็พูดอยู่ กับอาจารย์ปุ๊ โอ้ยพระพุทธเจ้าให้มาแล้วยา นั่น วัคซีนของพระเจ้าคือลมถ้าไม่มีลมน้ำมูดน้ำโคตร พระพุทธเจ้ายังทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ ไม่เดือดร้อนใครจะด้วยเห็นไหมมีอยู่ในตัวหรือเป็นอะไรล่ะ หรือรังเกียจหรือ ยาของพระเจ้าทรงอนุญาตอ่ะไม่เชื่อ หาเสือว่าสองสกสองกระปกสกปรกอะไรมันแช่อยู่ในตัวของเราหรอ ของหมักของดองฉันจะดองในน้ำมูดเน่านั่น ก็เชื่อพระเจ้าสิฮะ ทำไมไม่จันลงล่ะจันลงเอาคอยวัคซีนคอยวัคซีนฉีดแล้วจะไข้ได้ป่วย ฉีดแล้วเป็นนู่นเป็นนี่นั่นถ้าวัคซีนของพระเจ้าฉีดแล้วเป็นไรเอา ลองดูที่ลมหายใจเข้าออก อันดับหนึ่ง นั่นอันดับสองน้ำมูด นั่นอันดับสามน้ำคูด รู้จักไหมน้ำมูดน้ำคูด เป็นได้สวดไปแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ เอาไปไม่ได้ซื้อทุกไร นั่น ง่ายไม่มีปัญหา ไม่ได้เก็บตรงไหนเลยมีแต่ไม่ได้ซื้อ นะเน้นหนักภาคทำบุญนะ ไทยโคคิดก็ดีไทยโน่นไทยนี่ก็ดีเป็นอุปกรณ์ของการ ทำให้เราได้ปฏิบัติธรรม มีจากครั้งพุทธกาลสามเณร น้อย อายุจะหมดพรุ่งนี้พอดีเณรน้อยก็เดินไปเจอน้ำ ที่มีปลาน้ำจะแห้งน้ำจะหมดภาษาอีสานว่าปลาคอน เณรน้อยก็เลยโอ้ยสงสารปลาเด้บ่มีน้ำเก็บปลาไปปล่อยเณรน้อยก็เลย มีอายุต่อไปอีกหรือความเป็นมาก็อย่างนั้นล่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลย คนญาติโยมมีจิตตาเอออยากให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรไถ่ถอนชีวิตเอามาในนามพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างโน้นอย่างนี้ก็จะพากันทำกัน สมัยก่อนหลวงปู่ใหญ่ก็ทำปล่อยไปอยู่แต่มันยังเหลือกี่ตัวก็ไม่รู้ ผู้ที่เอาไปแล้วรักษาไว้หรือเปล่า นะหลวงปู่บรรดาเป็นร้อยๆยังเหลืออยู่ไม่เอาไปที่ไหน อยู่ที่เมืองกาญจนบุรีนู่นพวกหมูพวกม้าไม่มีใครอยากได้แล้ว ปล่อยไปในวัดพวกเสือทางการก็มาเอาไปแล้ว นั่นนี่หลวงปู่บรรดาเด้แล้วหลวงปู่ก็นี่ไม่เอาตกสัตว์ที่อันตรายก็ไม่เอาแล้ว เออ <coughs> โอ้ไปจันทบุรีก็พาปล่อยกันเยอะ ปลา ทางชลบุรีก็พาปล่อยเยอะหลายตันแต่อยู่ที่นี่ก็ปล่อยกันอยู่ มันโคกระบือครบรอบแปดสิบสี่ปีก็ให้ทำมากๆหน่อยก็ออกตนญาติโยมพากันทำคิดว่าจะเอาแปดสิบสี่ตัวเดี๋ยวนี้เขาว่า เหมือนเก้าสิบกว่าตัวแล้ว นั่นถ้าถึงวันเกิดก็จะเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นะ โดยเฉพาะแรงอธิษฐานของจิตของใจของออกตนญาติโยมลูกหลาน อยากให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีสุขภาพพลานามัยจิตใจมีกี่ดวงมุ่งมามุ่งมามุ่งมาเป็นบุญกุศลนี่ นั่นอุทิศลึกๆในจิตในใจไม่ใช่เราพูดเฉยๆเราก็ทำด้วยไถ่ถอนชีวิตนั่น ให้เข้าใจนะว่าการเน้นหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งอามิสบูชาก็ได้อานิสงส์อันดับหนึ่งแต่อันดับแรกอันยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออานิสงส์ของการ ทำสมาธิหรือทำบุญหรือดูสวรรค์ คำของพระเจ้าสวรรค์ในอกนรกในใจให้หาที่ใจ ดูสวรรค์พาดูแล้วเมื่อกี้นี่ นั่น ถ้าเห็นใจก็เห็นสวรรค์ นี่คนเราส่วนมากดูใจไหมแต่งใจไหมรักษาใจไหม เขียนแจกแต่ละปีแต่ละปีเดี๋ยวปีนี้ไม่รู้มีคนทำหรือเปล่าล่ะ เสื้อรักษาใจอ่ะ มีแต่อยู่ในเสื้อแต่ในใจคนเรามีไหม ให้ไปรักษาใจใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเป็นใหญ่ที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดคือใจ ถ้าเข้าสู่สวรรค์นิพพานก็คือใจ ถ้าไม่มีสวรรค์นิพพานไม่เคยดูไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นก็ไปนรก ถ้าไม่เข้าใจนรกคืออะไร ร่ำรวยสวยงาม สวรรค์คืออะไร ลมหายใจเข้าออก อ่าน ให้เข้าใจนะให้ไปหาคำพูดของหลวงปู่ให้เห็นตามความจริงคือ ร่ำรวยสวยงามเป็นนรก ที่ทางโลกไม่แต่ร่ำรวยสวยงามเป็นสวรรค์ ตื่นขึ้นมาอยากร่ำรวย ตื่นขึ้นมาอยากสวยงาม นั่นที่นี่ใจเคยดูไหมล่ะที่นี่ ฮะ งามที่ใจใช่ใบหน้า ใจงามคืออะไร ใจงามใจมีเมตตาปราณีและใจมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความสุขความนิ่งของใจนั่นแหละ ถ้าใจนิ่งก็รู้ไปหมดนี่ใจของเรามันไม่นิ่งก็เพราะมันไปหาความรักกับความโลภ ไม่ไปหาความสงบสุข เอาคำของพระเจ้ามาแปลดูสิสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี นั่นสอนจิตใจสอนกิเลสอยู่ในหัวใจให้มันได้ยิน สงบเป็นยังไงล่ะมึงนั่นเห็นสวรรค์ พระพุทธเจ้าไม่ได้ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าร่ำรวยสวยงามไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะ นั่นแต่ทำไมไม่ทำที่นี่คำสอนของพระเจ้าสงบอ่ะไม่ได้ซื้อสักบาทไปด้วยทำอยู่ที่ไหนก็ได้นั่น เนี่ยไหมญาติโยมมากราบหลวงปู่มากราบหลวงปู่ มาทำบุญกับหลวงปู่นั่นมาทำบุญก็ทำมาให้แต่ไม่มีใครนั่งมัน ฮะสถานที่นั่งทำบุญ แต่มีแต่ไปยุ่งกับหลวงปู่ นั่นนั่นแหละทำไม่เป็นมันเป็นบาปนะ สิ่งของพระเจ้าทรงสรรเสริญบังสกุลจีวรังนิสายาบรรพชาตัตเตยวติวังอุตโหกรณีโยท่านบวชเข้ามาแล้วจงใช้ ของบังสกุลเป็นวัดเถิด แต่ว่าชีวังตลอดชีวิตเถิดนี่พระเจ้าสอนเนี่ยเนื่องจากหมายความว่าตะกรุดก็มาวางไว้ จะถวายไว้วางไว้วางไว้หลวงปู่ก็ทำที่วางไว้แล้วเดี๋ยวนี้ อะไรก็ถวายถวายนั่นนั่นจะมาเฉิดเสนอหน้าแต่ว่ามาอวดที่นั่น ถ้าจะถวายจะปัจจัยกับหลวงปู่ซองอยู่ไหนหลวงปู่ไปบรรณาอยู่ไหนรู้อยู่แก่ใจ ใครถวายเท่าไหร่ก็รู้อยู่แก่ใจจะไปยุ่งกับพระทำไม ตั้งแต่ก็อยากเข้าห้องน้ำเขาก็เลยเขา เป่าอยู่หันละ หลวงปู่พักผ่อนหลวงปู่พักผ่อนให้หลวงปู่พักผ่อนอย่างนั่งเป่าอยู่ว่าหนีไปใส่ ให้เข้าใจ เห็นไหมลูกหลานมาเขาไม่ยุ่งตื่นขึ้นมานี่มาแต่ไกลๆมาใส่บาตรเนี่ย นี่จะพวกอยู่ใกล้เนี่ยยุ่ง นะ คำของหลวงปู่ใหญ่เด้ พวกยุอยู่ใกล้มันคุ้นเคยแล้วมัน ลึงถ้าลึงนั่น ลึงแล้วว่ายากตัวกัน อันนี้ก็รู้แล้วอยู่กับหลวงปู่โดนแล้วแต่ว่าตัวจนว่าเถียงกันไปได้ ตั้งแต่แก่ขึ้นมา ในเหตุจังสันเหตุจังที่เขารู้จักหมดแล้ว มักจะเสนอนั่นเสนอนี่ซื่อๆโดยเฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์คนหนึ่งจัก นั่นนะแนะนำจังสันก็เห็นว่าเราอยู่วันตาด โยมมัน